กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปในส่วนของ patch note ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับนะซึ่งการประกาศอัปเดต patch note รอบนี้ มีการเร่ง patch ด้วยครับนะดังนั้นครับผมนะ เรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าการอัปเดตรอบนี้มีอะไรให้เราต้องทำบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าอย่างเยอะนะครับผมเยอะมากด้วยครับนะว่าแล้วก็ปะดูกันเลยครับ ในส่วนของอัปเดต patch note ครับผมนะตรงส่วนนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับผมช่วงเวลา 9 นาฬิกาจนถึงบ่ายโมงนะครับผมนะซึ่งตรงส่วนนี้ก็แน่นอนครับเราไม่สามารถเข้าตัวเกมได้และมีเพชรแจกครับผมนะ 480 เม็ดในรอบนี้ด้วยนะ ก็อยู่ในส่วนของตู้จดหมายครับไปเอาด้วยนะ และตรงส่วนนี้ครับผมมีการย้ำในส่วนของการแก้ปัญหานะครับผมนะในส่วนของจอสีชมพูนะครับผมในส่วนของเวอร์ชัน PC แล้วนะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดครับผมอัปเดตกันดีกว่าครับผมนะมีอะไรอัปเดตบ้างนะในส่วนของรายละเอียดอัปเดต patch รอบนี้ครับผมนะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆ รวมถึงตู้กาชาตู้ใหม่นะครับผมรวมถึงในส่วนของอีเวนต์นะครับผมนะที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้กันถือว่าเยอะมากเลยครับ โอเคนะ มาดูในส่วนของอัปเดตกันนิดนึงครับผมนะในส่วนของอัปเดตหลักนะก็จะมีตัวของมากิแคมป์นะครับผมนะเป็นตู้กาชาตู้ใหม่นะครับนะส่วนกาชาตู้ rerun ครับผมนะก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวละครครับผมก็คือตู้ของฮิบารินะครับผมเอมิชุดว่ายน้ำฮาเละแคมป์นะครับผมและก็ตัวของน้องโคทามะแคมป์ครับนะก็เบ็ดเสร็จแล้วคือจะมีทั้งหมดตู้กาชาเข้ามาทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมนะก็คือมากี่ตัวใหม่และก็ 4 ตัว rerun ครับในส่วนของเนื้อเรื่องหลักของเดกเคบาตอนนะครับผมนะรอบนี้ก็จะมีในส่วนของต้นไม้แห่งเซฟิรอสนะครับผมนะรวมถึงในส่วนของกิจกรรมต่างๆ เข้ามาในรอบนี้ด้วย แล้วก็อีเวนต์ rerun ครับผมนะแก๊งสมองกลชมภูเขาในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับผมนะก็จะเข้ามาอีเวนต์นี้มีอีเวนต์แจกเพชรเยอะด้วยนะอย่างไรก็อย่าพลาดนะครับนะแล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของอีเวนต์ AP ใช้ AP นะครับผมนะก็คือต้นไม้แห่งเซฟิรอสที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้ก็หลักๆไม่มีอะไรครับผมคล้ายๆกับงบประมาณชาเล่ที่เราเคยทำก็คือเมื่อเรามีการใช้แต้ม AP เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถจะได้ส่วนของผลึกครับผมเอาไปแลกของใน ร้านค้าต่างๆครับนะ รายละเอียดอัปเดตอื่นๆครับผมนะมีอะไรบ้างมีการเพิ่ม area 28 ครับผมนะรวมถึงอุปกรณ์ของ tier 10นะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมวันวาเลนไทน์ครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องสั้นนะครับผมนะที่จะอัปเดตมาในวันที่ 19 นะครับผมนะถึงวันที่ 29 นี้นะ แล้วก็มาในส่วนของสอบประมวลครับผมนะก็เข้ามาพร้อมๆกันเลย แล้วก็อย่าลืมครับผมในส่วนของ Grand Raid Boss แกกเลียสครับนะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 แล้วก็ยังมีในส่วนของแคมเปญ3เท่านะครับผมนี่มีหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเข้าคลาสทัวร์โรงเรียนคำขอพิเศษนะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของ EXP 2 เท่านะครับผมนะเริ่มในวันที่ 26 นะครับผมนะกรกฎาคมแล้วก็มีในส่วนของแคมเปญด่าน normal 3 เท่านะครับผมด่าน hard 3 เท่าครับรอบนี้ฟาร์มกันสนุกเลยครับเพราะว่ามันจะมีของ tier 10เข้ามาดังนั้น normal 3 เท่ารอบนี้ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันเยอะๆนะ อ่ะมาดูครับผมในส่วนของอัปเดตตู้กาชานิดนึงครับผมนะตู้ของน้องมากิแคมป์นะครับนะโดยตัวละครมากิรอบนี้จะเป็นตัวละครสังกัดสาย special ทำ damage ครับผมจุดเด่นของการโจมตีของน้องมากิรอบนี้ก็คือเป็นการโจมตีทะลุ barrier นะครับนะมี content หลักๆในการใช้งานก็คือ raid boss เกบูล่าได้เองนะครับนะซึ่งก็เป็นบอสที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นานนี่เองนะแล้วก็ตัวละครมากิตู้นี้ไม่ใช่ limited นะครับดังนั้นถ้าใครไม่รีบก็สามารถข้ามน้องแกได้ครับผมรอเก็บเพชรไปรอกดตู้กาชาตู้หลังๆอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ในส่วนของตู้กาชาครับผมนะก็จะมีตู้แรกครับผมนะเริ่มตั้งแต่ตู้กาชาเซตนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่22กรกฎาคมจนถึงวันที่5สิงหาเลยครับผมนะก็คือจะมีตู้ของมากินะครับนะตู้ของฮิมาริ เอมิ ฮาเละแคมนะครับผมแล้วก็โคทามะแคมนะในรอบนี้นะและก็ได้รอครับผมว่าจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมเด็กเคปาตอนนะครับที่อัปเดตรอบนี้ แล้วก็ตามในส่วนของเนื้อเรื่องสั้นนะครับผมนะบันทึกของวันที่19นะครับผมนะก็มีให้อ่านเพิ่มเติมมีเพชรแจกด้วยอย่าลืมไปกดอ่านกันด้วยล่ะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของอีเวนต์นะครับผมนะก็คืออีเวนต์แก๊งสมองกลชมภูเขาดับบูไม้ไม้ผีนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ rerun ครับอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว Daily Quest ด้วยนะครับนะเมื่อเราทำในส่วนของตัว Daily Quest เนี่ยเราก็จะได้ส่วนของเพชรเข้ามาด้วยนะก็เหมือนเดิมครับผมนะก็คือแบ่งเป็น 3 ส่วน Story Quest Challenger นะครับผมนะให้เราไปไล่ฟาร์มกันเหมือนเดิมนะและก็ได้เราครับผมว่าในส่วนของการฟาร์ม Challenger ครับส่วนนี้เนี่ยก็จะมีแต้มอีเวนต์ให้เรามาเล่นฟาร์มด้วยนะตัวละครครับผมนะที่ ได้ในส่วนของแต้มอีเวนต์เนี่ยก็จะมีสังกัดของนักเรียนของบิลเลียนเป็นที่ตั้งเลยนะครับนะ เนี่ยบิลเลียนทั้งหมดครับผมนะก็ได้แต้มมานะแล้วก็ได้เราครับผมของรางวัลที่แจกรอบนี้ก็ยังสังกัดวนอยู่ในส่วนของฝั่งบิลเลียนเช่นเดียวกัน นะครับนะอย่างที่เห็นครับผมนะมันจะมี quest รายวันนะครับผมอันนี้เป็นมี quest รายวันอยู่นะที่เราทำทุกวันครับผมนะซึ่งตัวส่วนนี้เนี่ยมันจะต้องพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เพชรเข้ามานะครับนะโดยเพชรที่จะแจกเนี่ยก็คือจะแจกวันละ50เม็ดนะครับผมนะที่เราทำ quest ตรงส่วนนี้เคลียร์แล้ว ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับผมนะเก็บแต้มนะครับผมนะ quest ตรงส่วนนี้ให้ครบนะเพื่อรับเพชรวันละ50เม็ด quest มันมีกิจกรรมมันมี2สัปดาห์ครับดังนั้นเนี่ยได้เพิ่มวันละ50เม็ดเฉลี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะแกกะลีครับผมตัวส่วนนี้ก็สามารถที่จะได้จากแต้มกิจกรรมต่างๆครับผมนะเอามาทำการแลกให้เรียบร้อยดังนั้นก็พยายามถลุงในส่วนของแต้มอีเวนต์กิจกรรมเยอะๆนะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอีเวนต์วาเลนไทน์เก่าๆที่เราเคยเล่นแบบเดียวก่อนหน้านี้ก็คือมีการใช้ในส่วนของแต้ม AP เยอะๆครับนะยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งได้ตั๋ว AP ในส่วนของวาเลนไทน์เยอะขึ้นตามไปด้วยนะแน่นอนว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะได้ในส่วนของตั๋วเอาไปให้นักเรียนครับผมนะเพื่อขอช็อกโกแลตครับผมจากนักเรียนทั้งหลายด้วยเราก็จะได้เสพในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาถามว่าส่งผลอะไรไหมต่อ gameplay เอาจริงๆก็คือมันเป็น quest สะสมครับผมผู้ความฟินมากกว่านะเพราะว่าเราจะได้สามารถดูในส่วนของเหตุการณ์ต่างๆครับผมนะในการมอบช็อกโกแลตครับนะวาเลนไทน์ให้กับเรากับเหล่านักเรียนที่เราอวยทั้งหลายนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็ถามว่ามันแจกอะไรไหมส่งผลมากน้อยแค่ไหนก็คือเป็นอีเวนต์สะสมของมากกว่าครับนะ แต่ก็ถือว่าฟินดีนะ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่เราใช้ AP เยอะๆครับผมนะและเราก็จะใช้ในส่วนของแต้มนะครับผมนะจะได้แต้มวาเลนไทน์พวกนี้ก็เอาไปแลกในส่วนของรางวัลต่างๆตามนี้เลย ก็จะมีตั้งแต่ตั๋ววาเลนไทน์เฟอร์นิเจอร์วาเลนไทน์ครับผมนะและก็เงินนะครับนะแต่หลักๆก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตั๋ววาเลนไทน์มากกว่าครับผมนะและพอถ้าเกิดใครที่แลกครบทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มาจบที่ในส่วนของเงินเป็นอันสุดท้ายนะครับนะเฟอร์นิเจอร์จะมีให้เราแลกครับผมนะ2ชิ้นนะแต้มละ 1,000 ก็ถือว่าค่อนข้างจะถือว่าแพงอยู่นะดังนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ล้นจริงๆครับผมนะก็คงจะไม่ได้แลกอ่ะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปยุ่งกับตั๋ววาเลนไทน์มากกว่า อ่ะประมาณนี้นะครับนะ มาต่อในส่วนอีเวนต์ถัดไปครับผมนะปฏิบัติการพิเศษต้นไม้แห่งชีวิตเซฟิรอสนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการใช้แต้ม AP ทั่วไปครับนะจากนั้นครับผมก็จะเอาแต้มพวกนี้เนี่ยมาแลกในส่วนของรางวัลของร้านค้านะครับนะกิจกรรมคล้ายๆกับพวกงบการเงิน challenge ที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ตอบด้วยส่วนของสอบประมวลผลครับผมสอบป้องกันนะครับผมหรือก็คือสอบคุ้มกันเองครับรอบนี้ศัตรูจะเป็นสีฟ้านะครับผมนะเงื่อนไขกติกาครับผมที่เราจะเจอในรอบนี้ก็จะมีตามนี้เลยครับก็คือศัตรูครับผมจะมี HP สูงขึ้นนะครับผมและก็ HP จะเด้งทุกครั้งเมื่อถูกโจมตีนะครับนะแต่ว่าของเราครับผมก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีครับผมให้นักเรียนฝั่งของอาบิดอสกับมิเลเนียนนะครับดังนั้นเนี่ยรอบนี้โฮชิโนะคอมแบทครับผมนะก็ขายดีอีกเช่นเดิมนะ ประมาณนี้นะครับนะ ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของแกกเลียสครับผมนะเป็น Grand Raid Boss นะอันนี้จะเจอในอาคารก็เจอในตั้งแต่วันที่ 29 นะครับผมกรกฎาคมจนยาวถึงวันที่ 5 สิงหานะก็ไปตีกันให้เรียบร้อยกันละกันนะครับและที่เหลือก็ผมก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญต่างๆนะรวมถึงในส่วนของการอัพ tier นะครับของ tier ครับผมนะของ tier 10 มาแล้วนะครับนะก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยล่ะนะครับแล้วก็ของ tier 10 ก็เป็นช่องแรกครับผมนะซึ่งเป็นช่องเพิ่มในส่วนของ damage โจมตีไงก็ควรจะรีบตีให้เรียบร้อยกันนะอันนี้ก็คือในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับผมนะที่รอบนี้แจกมานะก็จะเป็นในส่วนของป้าย วานิทัศน์นะครับผมนะเป็นของป้ายที่มากิแคมจะเอามาใช้ในการทำ อิเทอร์ไรนะครับนะ โอเคครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญนะครับผมนะ normal 3 เท่าอ่ะอันนี้เป็นเข้าคลาสครับผมเข้าคลาส3 เท่านะครับผมนะแล้วก็ทัวเรียน3 เท่า ของพิเศษ3 เท่า ประกาศจับ3 เท่าครับแล้วก็ด่าน normal 3 เท่าแล้วก็ด่าน hard 3 เท่านะครับนะก็ถือว่าเป็นช่วงอีเวนท์ที่ฟาร์มได้ดีมากเลยและที่ขาดไม่ได้ครับผมก็คือ EXP 2 เท่านะครับใครที่กำลังยังเลเวลไม่ตันนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเหมาะมากครับผมถ้าเกิดใครที่จะดันในส่วนของ EXP ตัวเรานะมีทั้งแคมเปญนะครับผมนะ drop 3 เท่าด้วยเข้ามาพร้อมกันครับดังนั้นเนี่ยอีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่เหมาะมากครับผมถ้าเกิดใครจะต้องการดันเลเวลนะครับผมจะอัดเพชรนะครับผมนะเพื่อเอาเพชรซื้อในส่วนของ AP อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าค่อนข้างถือว่าคุ้มค่ามากๆครับบวกกับการมีของ tier 10อยู่ด้วยฟาร์มเยอะๆได้ใช้เยอะแน่นอนครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของการประกาศอัปเดตนะครับผมและในส่วนของเลขแพ็คคืออะไรเหรอครับตาแมวจากที่ฟังดูแล้วยังไม่ทราบในส่วนของการเลขแพ็คเลยเลขแพ็คคือตรงนี้ครับคือปกติแล้วนะครับผมนะในส่วนของเกมบัวไคนะครับผมนะก็คือเมื่อในส่วนของตู้กาชาครับเขาจะแยกกันนะครับผมก็คือตู้กาชาของตู้น้อง ฮิบารินะครับผมนะตู้ของฮิบารินะครับผมกับตู้ของเอบีครับอันเนี้ยคือจะอยู่เป็นตู้สัปดาห์หนึ่งเขาแยกกันนะครับผมนะเขาจะไม่เอามารวมกันกับตู้ของซีดีแคมปิ้งนะครับนะคือปกติอีเวนต์เนี่ยมันจะมีอีเวนต์ประมาณ2สัปดาห์นะครับนะก็คืออีเวนต์ประมาณ14วันนะครับนะส่วน AB เนี่ยก็จะมีเวลา7วันในการกดกาชาครับแต่รอบนี้เขาได้ทำการเอาตู้กาชาครับผมนะของน้องฮิมารินะครับผมกับเอมิสองตู้นี้ก็ผมมารวมกันในส่วนของตู้ของชมรมแคมป์เรียบร้อยแล้วมันเลยทำให้แพ็คครับผมหายไป1สัปดาห์พูดง่ายคือเราถูกเร่งแพ็คครับผมนะหากไปเทียบกับในส่วนของเซิร์ฟ Japan นะครับผมนะก็จะไวขึ้นนะครับผมนะ7วันครับนะแน่นอนว่า7วันอาจจะส่งผลกันไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าในอนาคตจะมีแพ็คที่สามารถเร่งกันได้อีกดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ใครที่กังวลครับผมในส่วนของเพชรนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็สามารถไปดูในส่วนของคลิปไลฟ์สดนะครับผมนะในส่วนของการคำนวณเลขแพ็คตรงส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ว่ามีเพชรเท่าไหร่ถึงจะสามารถกดกาชาตู้ขอแพ็ค 4.5 ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ดังนั้นครับผมนะเร่งแพ็คตรงส่วนนี้ก็คือเร่งประมาณ1สัปดาห์ครับนะก็ทำให้เราเนี่ย ต้องรีบครับผมสะสมเพชรแล้วก็เก็บเพชรให้ดีนะครับผมนะเพื่อจะได้สามีเพชรครับผมรอกดตู้กาชาตู้ Festival 4.5 กันให้ได้นะครับดังนั้นครับผมคลิปนี้ไลน์นี้ก็คงจะมาจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ